สวัสดีเจ้าโอเด็ตเจ็ดสิบเจ้า
สวัสดีเจ้าน้องเจ้าโอโดเรมีเจ้า
รายการแก่นโคกสต๊อกวิญญาณเจ้า
สต๊อกวิญญาณเจ้า
วันนี้เราฮ้องเพลงถ้าไปฮ้องเพลงคู่อุ่นหม่วนน้อง
เจ้า ผู้
แม่เดี๋ยวปี้มีข้อแม้คือน้องเจ้าโอ
อ้าว
ปี้ฮ้องเพลงไปหนึ่งท่อน
อ่า
เนาะฮ้องเพลงไปหนึ่งท่อนแล้วมันตรงตรงท้ายกับแบบหยัง
จะอักษรเนี่ยคือต่ออ่ะโอเค
น้องต้องขึ้นเลยต้องนับหนึ่งถึงสิบเท่านั้น
ได้เลยเจ้า
อ่ะ กติกาว่า ใครต่อเพลงบัตันนับหนึ่งถึงสิบแล้วปั๊บกินส้มไปเลยหนึ่งแกนห้ามกินเป็นกีบ
อ่า โอ โอเคได้เลยโอเคค่ะ
อมเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนแกะก่อนนี่
แกก่อนไปกีบเนาะ
อากาศดีเนาะ
วันนี้อากาศเย็นสบายเจ้า
เจ้าภาคเหนือตอนนี้ก็ทุกจังหวัดก็อากาศเริ่มหนาวเนาะ
เจ้าปี้ไป อ่าล่าสุดปี้ไปแจกขนมเพื่อละออนเมืองฝั่งวันเดย์แกไปในห้องม่วนก่อน
ม่วนเจ้าม่วนม่วนเจ้าไปกับพี่สาวสองพันเจ้าเป็นรายการ
เอ่อปี้สาวส
สาวสองพันปันความสุขเดี๋ยวก่อนอันนี้ บางฮือกินเป็นกีบเพื่อกินอมกินมดนี่รู้จักคำว่าอมก่อน
โอเค อมอมเต็มปากขนาดเอาเอาวางบนให้วางบนเออกีบอีกอ่า
โอเค อ่ะพี่ขึ้นก่อนละกันเนาะในฐานะว่าเป็นเจ้าของรายการแก่นโคกสต๊อกวิญญาณนะเจ้า
เจ้า
ให้เวลาแค่สิบวิเท่านั้นเธอต้องต่อเพลงให้ฉันให้ได้ห้ามบอกล่วงหน้า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นไหม คนเอิ้นน้องว่านางไอ อายก็ได้ฉายาผาแดง ถ้ากลับไม่นับนะค่ะหนึ่งสอง
ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกบ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมันพันปีหมื่นวันไม่เคยหน่ายฟ้าดินสลายหัวใจมันรักเธอ อ่ะเริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เธอ เธอจะรู้หรือเปล่า ว่ามันเหงาหัวใจเพียงใด เธอ เธอจะเหงาเหมือนฉันไหมเธอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เธอ เปรียบเสมือนเดือนในหมู่ดาว
น้องรักไก่ขนาดเนาะ
อ่ะดาว
เอา
หนึ่งสอง
มองดาวเดือนที่ลอยล้นเกลื่อนนภา ลมโบกพลิ้วช่วยมา ใจละภาวะลอยเลือน ระทมระทวยระทึกหรือไทยไรเพื่อน ใจนึกยากเป็นเดือน
เดือนวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เดือน
สิบ
ข้าวตก อืม อืม
น้องจะต้องทำได้ หนึ่งแก่นนะคะ
อืม
โอ้กินให้หมดต่อได้นี่ต่อได้นี่กินให้หมดขนมมาได้เดือน อย่าไอเรียก the funny
You want to learn
อย่า
อื
tell me uh,
ม
tell me about that
กินให้หมดก่อนเร็ว
Boy Luang yesterday you
อื ม
อย่าพ่อหลวง busy
อื ม
he always be but you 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 he win
ไข่ตอนดอเด็กได้ป่ะอ่ะ
he win or something like that.
No him the same the
ไม่กระต่ายกับไข่ตอนดอเด็กได้ป่ะบับกำลังอืม
กินให้หมดก่อน
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวพ่อหลวง singing later I video มาขั้น
Mit ihm oder mit ihm.
เน่เน่เน่ so only me choose
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
this better
Oh, du hast gar keine Zeit für mich.
อ่าหุ่นเนาสม
อืม
จะโอหุ่นเนาสมกินสมสม you know สม orange
Oder
in Deutsch
อืม
Apfelsine.
Apfelsine
อืม
Komisch, du musst doch lernen jetzt.
ไข่ตอนดอเด็กได้เอ้าถามกันบ้าง
Roy,
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่าง
das doch.
ด้วยกัน
Oh, nicht in den Garten schmeißen hier.
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
นี่ค่ะส้มมดปากเนี่ยใจเย็นกับโอ้ย
เนอะ กันใจเร็วๆห้ามกึดนักเร็วๆน้องต้องเอาเร็วๆนะโอ้ย
อืม เอาเร็วอยู่จะไม่กระดาษเขาขอ
กินตึงเม็ดนะกะกัน
Keiner hat Zeit für mich.
กันมา
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
กุหลาบบนโต๊ะคอมันตกแต่วันอังคาร
ครับ กันเหรอ
มัวยุ่งกับงานด้วยไงลืมกันจนวันสุขเสาร์กันกับกอไก่ฮะหรอกุหลาบฮะหรอเอ
เออค่ะ เออ
อสุขเสาร์เลยแต่ส่งยิ้มแห้งๆให้กับรูปในกระเป๋า